สวัสดีครับ ผมพอยจาก Khonphob กลับมาแล้วครับ <laughs> ขออภัยที่ทิ้งเพจนี้ไว้นานเกือบครึ่งปีนะครับ ก็อย่างที่รู้กันผมได้ไปไอซ์แลนด์มาเมื่อปีที่แล้ว ไปอยู่ไอซ์แลนด์ประมาณ 2 เดือนเลยทีเดียวนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตว่าครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้างทำอะไรมาบ้างนะครับ และผมอยากจะ ทำอะไร กับเพจ Khonphob ต่อไปนะครับ เมื่อปลายกรกฎาคมปีที่แล้วหรือซัมเมอร์ปี 2020 เนี่ยผมได้โอกาสไปท่องเที่ยวไอซ์แลนด์อีกรอบ นะครับ เพราะว่าคนที่รู้จักเนี่ยครอบครัวเขาชวนผมไปเที่ยวด้วยกันนะครับ แล้วก็ไปอยู่เขา ซึ่งก็โชคดีมากเลยเพราะว่าคู่นี้เขาน่ารักมากเลย ต้อนรับแล้วก็ดูแลผมเสมือนเป็นลูกเขาเองเลยด้วยซ้ำนะครับ และตอนที่ผมไปเนี่ย ตอนนั้นผมกำลังที่จะ เริ่มฝึกเริ่มเรียนที่จะเป็นโค้ชสุขภาพจิตด้วยเช่นกันพอดีเลย เริ่ม train เริ่มฝึกเริ่มเรียน การเป็นโค้ช กับ The Thrive Program นะครับ ซึ่ง The Thrive Program เนี่ยเป็นคอร์ส ฝึกฝน ทางจิตวิทยานะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Psychological Training Program ที่ช่วยให้เราก้าวข้ามปัญหาสุขภาพจิตต่างๆ เช่น ความเครียด ความทุกข์ใจ ความวิตกกังวลนะครับ ความกลัวนะครับ กลัวป่วย กลัวอ้วก หรือที่เรียกว่า emetophobia นะครับ เป็นต้น หรือแม้กระทั่งโรคซึมเศร้า The Thrive Program เป็นโปรแกรมที่ มีคนคนหนึ่งชื่อ Rob Kelly เป็นคนคิดค้นนะครับ แล้วก็ มาจากประเทศอังกฤษ สหราชอาณาจักร ก็ผมเริ่มต้นในการเป็นลูกค้าเขาก่อน เมื่อต้นปีที่แล้วนะครับ เมื่อต้นปี 2020 แล้วพอเป็นลูกค้าก่อนเสร็จปุ๊บผมรู้สึกว่าโอ้โปรแกรมนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันสอนอะไรเยอะมากๆเลยและมีประโยชน์ เกี่ยวกับการมีสติรู้ตัวรู้ทันตัวเองนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ เรียนฝึกต่อไปดีกว่า เพื่อเผื่อจะมาเป็นโค้ชด้านสุขภาพจิตบ้าง นะครับ ก็พอเริ่มเรียน The Thrive Program ปุ๊บนะครับ คุณพี่ที่ไอซ์แลนด์ก็ชวนไปเที่ยว ผมก็เลยรีบหาทางไปเดินทางท่ามกลาง pandemic หน่อยตอนนั้น ท่ามกลางตอนที่ก่อนที่โควิดจะระบาดหนักๆนะครับ ก็เลยเข้าประเทศได้ โอเคก็ไปอยู่ปุ๊บ แล้วการที่ผมไปเที่ยวไอซ์แลนด์แล้วเดินทางท่องเที่ยวกับคู่นี้นะครับ คู่สามีภรรยาคู่นี้ที่ต้อนรับผมดูแลผมอย่างกับผมเป็นลูกเขาเลยนะน่ารักมากเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้อะไรเยอะมากมาย จากเขาเลยทีเดียว ก่อนอื่นนะครับ เขาทั้งคู่เนี่ยเป็นคนที่ใจเย็นและมีความเมตตาสูงมากเลย แน่นอนครับในการเดินทางมันเจอปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมาย เราย่อมที่จะเจอปัญหาท้าทายบ้างต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าบลาบลาบลาใช่ไหมฮะ สถานการณ์เหล่านี้มันเป็นบททดสอบเนอะมันเป็นบททดสอบ ให้เราพิสูจน์ซิว่าสิ่งที่เราพูดคุยกันมาในแต่ละคลิปเนี่ย มันเรา เข้าถึงได้มากน้อยแค่ไหนเราปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วผมรู้สึกว่าคู่นี้เขาเป็นตัวอย่างที่สุดยอดมนุษย์มากเลยความใจเย็นของเขานะครับการมองโลกในแง่บวก ความเชื่อมั่นในตัวเองที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมได้เรียนรู้อะไรจากเขามากเลยแล้วประกอบกับการที่ผมเองก็กำลังฝึกฝนเรียนรู้ในการเป็นโค้ชสุขภาพจิตไปด้วยนะครับเพราะผมเรียนคอร์สออนไลน์แล้วก็ทุกครั้งก็จะมีการพูดคุยกับ mentor หรือว่าครูสอนนั่นเองซึ่งเขาอยู่อังกฤษนะครับ อย่างเช่นอะไรผมเรียนรู้อะไรจากคู่นี้จากการเดินทางไปไอซ์แลนด์เนี่ยอย่างเช่น ความรักที่เขามีต่อกัน ความรักความเข้าใจความใจเย็นที่เขามีต่อกัน เขา เป็นคนที่เอาความเข้าใจเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่เอาความตัดสินเป็นที่ตั้ง นะครับ การเข้าใจหัวอกหัวใจซึ่งกันและกันเนี่ยมันทำให้ทั้งสองฝ่ายให้เกียรติกัน ให้ ความรักนั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของ mutual trust and respect การให้เกียรติซึ่งกันและกันและการเคารพซึ่งกันและกันและการเข้าใจซึ่งกันและกัน และการทุ่มเท ในสิ่งเล็กน้อยสิ่งเล็กน้อยที่โชว์ว่าเรารักและเอาใจใส่อีกฝ่ายหนึ่ง เนี่ยผมรู้สึกว่าแบบสุดยอดมนุษย์มากเลยแล้วผมได้เรียนรู้อะไรจากเขาเยอะมากมายทีเดียวนะครับก็เลยท่องเที่ยวเดินทางแล้วอยู่กับเขาในประเทศไอซ์แลนด์เป็นเวลา2เดือนก็ตามที่เห็นในโพสต์นะครับโพสต์ก่อนหน้านี้ว่าผมกลับมากักตัวที่เมืองไทยหรือว่าโพสต์ก่อนหน้านั้นที่ลงเกี่ยวกับแสงเหนือเพราะว่าผมอยู่จนเข้าฤดูกาลแสงเหนือเลยทีเดียวซึ่งเมื่อประมาณสักปลายสิงหาคม ไอซ์แลนด์ก็จะเริ่มเห็นแสงเหนือได้แล้วเพราะว่า ในแต่ละวันเนี่ยชั่วโมงแสงมันเริ่มหดลงเริ่มมีความมืดสนิทในแต่ละวันจึงมีโอกาสเห็นแสงเหนือนะครับ สิ่งนี้สอนผมอะไรมากมายทำให้ผมยิ่งมีกำลังใจที่จะฝึกฝนสิ่งนี้ต่อไปแล้วอยากที่จะเรียนรู้ต่อไปด้วย และการที่เราเห็นตัวอย่างที่ดีจริงๆมันก็ทำให้เรา ตระหนักรู้ว่าการพูดคุยในแต่ละประเด็นที่เราพูดคุยในเพจ Khonphob เนี่ยการทำความเข้าใจมีสติรู้ทันตัวเองอะไรก็ว่าไปเนี่ย เข้าใจมันคืออย่างหนึ่งแต่การเข้าถึงคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็เลยกลับมาเมืองไทยผ่านการกักตัว2อาทิตย์แล้วก็ฝึกฝนสิ่งนี้ต่อปฏิบัติด้วยตนเองพยายามศึกษาเหล่านี้จิตวิทยาที่เรียนกับ The Thrive Program ประกอบกับอาจจะหลักธรรมะสมาธิอะไรก็ว่าไปพยายามฝึกฝนต่อไปอยากที่จะโตต่อไปเพราะว่า มันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ จะมาพูดจะมาแชร์เนี่ยก็ต้องเนอะก็ต้องรู้ในระดับหนึ่ง <laughs> ใช่ไหมครับ ก็นี่แหละครับ อยู่เมืองไทยกลับมาแล้วผ่านมาแล้ว 3 เดือนครึ่ง ก็ผมก็มีเจตนาที่จะทำเพจนี้ต่อไปวิดีโออาทิตย์ละครั้งอย่างเดิมภาษาไทยภาษาอังกฤษอย่างเดิมนะครับหวังว่าจะทำได้ต่อไป แต่ทั้งนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในเมื่อผมทำงานด้านโค้ชสุขภาพจิตนะครับซึ่ง ข้อมูลน่าจะปรากฏบนจอนะครับ ก็แน่นอนมันก็ต้องเริ่มทำงานด้านนั้นด้วยก็ผมก็ต้อง จัดสรรแบ่งปันเวลาให้ทำเพจ Khonphob และทำเพจ ของ The Thrive Program ของผมด้วยรวมถึงการ ทำงานด้านโคชชิ่งต่อไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามเพจนี้มาโดยตลอด ระยะเวลาเกือบ 2 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ที่ผมเปิดเพจ Khonphob นี้นะครับ ผมหวังว่าจะทำเพจนี้ต่อไป ข้อมูลคอนเทนต์ฟรีตลอดเพื่อเราทุกคนจะได้เติบโตไปด้วยกันนะครับเพื่อผมจะมาแชร์แบ่งปันสิ่งที่ผมได้เรียนรู้และเราปฏิบัติไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกัน ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามมาและหวังว่าจะติดตามต่อไปนะครับ ส่วน อาทิตย์หน้าผมหวังว่าจะพูด topic เรื่องความแตกต่างระหว่างการตัดสินและความเข้าใจ เพราะฉะนั้นโปรดติดตามต่อไปนะครับอาทิตย์หน้าเจอกัน สวัสดีครับ